สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับ EP นี้นะครับ วันนี้ผมพาลูกค้านะฮะมาที่เขากะโหลกนะครับ วันนี้เรามาในช่วงเช้านะฮะสภาพฟ้าก็ อึมครึมนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่มีฝนก็ถือว่าถ่ายได้นะครับ วันนี้ EP นี้นะครับจะได้เห็นการถ่ายชุดไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับใน location นี้นะครับสวยมากนะฮะสำหรับคู่รักวันนี้นะครับ เจ้าบ่าวมาจากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็เจ้าสาวเป็นคนไทยนะครับนะฮะก็อาจจะต้องพูดภาษาอังกฤษกัน เดี๋ยวผมก็จะพูดแบบมั่วๆให้ดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะผมก็ไปรักษาตัวมานะฮะก็มีสติกเกอร์ติดมานะฮะรูปจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับข้างในครับผม ให้เขากางขาหน่อยหนึ่งนะคะกางขานิดหนึ่ง ทีนี้มองมาที่กล้องครับ มองมาที่กล้อง ครับผม one two three โอเค Yes, look at there, look at you ไว้ Yes, good. พี่นันมองพื้นค่ะ มองดอกไม้ค่ะ เออน่ารัก โอ้ good, perfect ครับ ให้คุณเขากอดคอดีกว่า จมูกชนกันให้ผมหน่อย โอเคนะครับ ก็ จุดนี้นะฮะเป็นจุดที่2นะครับ ที่เราครั้งแรกเราไปถ่ายที่ตรงเขากะโหลกแล้วนะครับ ซึ่งมีวิวเป็นภูเขาเป็นหน้าผาเป็น ทะเลแล้วก็จะมีต้นไม้ต่างๆ จุดนี้อีกจุดหนึ่งฮะซึ่งว่าเพิ่งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญเลย เพราะว่า เป็นอ้อมด้านหลังของเขากะโหลกนะฮะจะมีเรือจอดเรียงอยู่เต็มเลยนะฮะช่วงนี้น้ำลงช่วงเช้าก็จะเห็นเรือจอดเกยตื้นหมดเลย แต่มันก็จะเป็นเรือเป็นแบบสิบสิบลำเลย จุดนี้สวยมากนะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายพรีเวดดิ้งที่สุดเลยนะฮะบางทีนะครับ ถ้าเช็คน้ำดีๆ ถ้าน้ำขึ้นเต็มเนี่ย เรือก็จะลอยขึ้นมาใกล้ฝั่ง อันนี้ก็สวยมากเลยนะครับ นี่คือจุด สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็คือเรามาถ่ายชุดไทยกับที่ วัดเขากะโหลกนี่เองนะครับซึ่งมันอยู่ติดอยู่บริเวณ ที่เราถ่ายชุดพรีเวดดิ้งชุดแรกเลยนะครับนะฮะไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวคุณดูความยิ่งใหญ่อลังการซ้ายขวาผมเลยนะฮะก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งเป็นยักษ์อยู่ข้างซ้ายขวานะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันวันนี้โดยให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับยืนตรงกลางแล้วก็ติดบริเวณยักษ์ทั้งหมดเลยฝากไว้ในคลิปนี้เลยนะครับว่าการที่คุณจะมาถ่ายรูปบริเวณวัดนี้สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องทำก็คือการสำรวมนะครับสำรวมทั้งโพสท่านะครับเราจะไม่มีการมาจูบกันอะไรกันในวัดเด็ดขาดนะครับเราต้องถ่ายรูปที่มันสื่อออกมาความเป็นไทยฉะนั้นเนี่ยแล้วก็จุดที่2เนี่ยเนื่องจากตรงนี้เป็นวัดเขากะโหลกจะมีผู้คน นักท่องเที่ยวเข้ามาไหว้กันเยอะเราต้องไม่ไปรบกวนเขาเด็ดขาดนะครับ3นะครับ ประตูโบสถ์ต่างๆที่อยู่ข้างในห้ามปิดห้ามไปยุ่งเกาะแกะกับเขานะครับโดยที่นี่นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่งอยู่ด้านในก็คือหลวงปู่หว่าง นะครับหลวงปู่หว่างเป็นที่เคารพนับถือของชาวปากน้ำปานเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรเข้าไปรบกวนด้านในเราจะถ่ายด้วยบริเวณข้างนอกนะครับนะฮะซึ่งผมเนี่ยได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อแล้วนะครับขออนุญาตแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็บอกไว้ก่อนว่าคนที่จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่ต้องไปขออนุญาตจากทางเจ้าอาวาสก่อนนะครับแล้วก็อย่าไปรบกวนสิ่งที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับเราเก็บแต่ภาพอย่างเดียวห้ามไปรบกวนอื่นนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ชุดไทยกับวัดเขากะโหลกเป็นแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอเค นี้ก็ 8:53 น.ถึงเกือบ 9 โมงนะครับหลังจากที่เรา ถ่ายกันไป2ชุดเริ่มตั้งแต่ 4:30 ลูกค้ามาแต่งหน้านะครับแล้วก็เดินทางจากหัวหินถึงปากน้ำปานเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก45 นาทีนะครับ ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับก็มาถึงจุดต่างๆตอนนี้ก็เกือบ9 โมงนะครับก็ชัตเตอร์สุดท้ายนะฮะก็จบที่น้ำเต้ามหาเฮงเลยนะครับก็จบกันที่วัดเขากะโหลกนะครับวันนี้ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยอดติดตามกำลังเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะก็ฝากเข้าไปดูคลิปกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าแชร์ได้ก็แชร์นะฮะรบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ EP หน้านะครับ ไปถ่ายกันที่ไหนยังไง เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาฝากนะครับ เจอกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม